สรุปนะครับ พอติดมือตากล้องก็จะเป็นยังไงนะตากล้อง ติดต้นไม้
Sorry ass DJ.
โย่ what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวควายจิ๋ว ว่าวควายจิ๋วตัวนี้บังเอียดทำมาจากก้านเหนาเลยทุกคน สวยไหม สวย วันนี้บังเอียดจะมาขึ้นกับรอกชุดนี้ เพราะว่ามันเหมาะสมมาก เหมาะสมที่สุดทุกคน ชุดนี้กับชุดนี้ แล้วก็รอบนี้เราใส่นู้นไปเรียบร้อยแล้ว ใส่แอ้ง เดี๋ยวมาดูกันว่าดังผางโยงไหมนะทุกคน บังเอียดจะติด ขออนุญาตใส่เนี่ย 3,800 แป๊บนึงลูก เดี๋ยวป้าถ่ายคลิปก่อนนะ โอเคไหมลูก จริงเป้งไหมลูก มาดูกันว่ามันจะโต้ลมนี้ได้ไหมทุกคน ลมพายุ มาตากล้อง มาดูกันดิ ตากล้อง ตามมาครับ ว่าวควายบังเอียดกับลมพายุ เราจะตกว่าวควายกันทุกคน มา โอ้ เหมือนขี้ลมจะแก่นะทุกคน โอ้ ตากล้อง ขึ้นดีนะตากล้อง อ๋อ เฮ้ย ตากล้อง โอ้โห ตากล้อง เอ้ย เอ้ย ตากล้อง เอ้ย เอ้ย ตากล้องมันลงไปแล้ว ทำไมตากล้อง ทำไมลมมันตบตากล้อง ทำไมนะตากล้องนะ เดี๋ยวเรารอลมให้มันลมดีก่อน ตอนนี้ลมมันตบใช่ไหมตากล้อง เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน เรารอให้ลมวิ่งไปฝั่งนู้นก่อนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ลม พร้อมไหม พร้อม โอ้โห ทุกคน สายฟู อุ้ย เฮ้ย ตากล้อง เฮ้ย ตากล้อง ขึ้นเลยตากล้อง ขึ้นเลยตากล้อง ตากล้อง โอ้ มันเฉี่ยวตากล้อง โอ้ แอ้งก็ดังดีตากล้องดู เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันเอียงขวานิดนึงทุกคน เดี๋ยวจะเอามันลงมาก่อน ตากล้อง เอียงขวานิดนึง เดี๋ยวเราเอาลงมาแก้ก่อน แอ้งไม่ดังเหมือนตากล้อง นี่ทุกคน มันพาตึงใช้ได้นะ ตากล้องดู แต่ว่าแคงขวาอยู่ เราจะเอาลงมาปรับก่อนนะ โอ้ หนักมากทุกคน ตัวเล็กก็จริงแต่ว่าหนักมาก โอ้โห ตากล้องถ่ายว่าบ้าง ตากล้อง นู่น ขึ้นหรอไหม เดี๋ยวเราจะเอาลงมาแก้ก่อนมันเอียงขวาอยู่นะ โอ้โหทุกคนดู โอ้โอ้เออเออเออ มันเอียงขวาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เอียงซ้ายใช่ไหม เราแก้ได้อ๋อสายอกมันแย่อยู่ทุกคนดู สายอกมันแย่อยู่เดี๋ยวมันจะแต่ง
เนี่ย
นี่
ตรงนี้จะไม่แข็งนะ
ใช่ลูก
ติดมาเลย
อ๋อว่าทำไมมันเอียงขวา สายอกมันเอียงอยู่ทุกคน โอเครอบนี้น่าจะขึ้นดีมา หลีกตรงนี้ปัน ตากล้องพร้อมไหม เอาตากล้องพร้อมนะ โอ้ตากล้อง โอ้ตากล้องเหอะขึ้นดีแล้วรอบนี้ แต่เอ็งไม่ดังอ่ะตากล้อง โอ้ทุกคน เป็นไงตากล้องขึ้นดีไหม
ดี
โอ้เอ็งดังให้ดี โอ้ทุกคนดู ว่าวดูว่าวเดี๋ยวให้ตากล้องถือมั่งเอา อย่างงี้ถ่ายให้ตากล้องเอา ให้ตากล้องถืออะไรดิ ว่าขึ้นดีไหมทุกคนนี่ ตากล้องทำอะไรเล่นว่าวเหรอ ไหนลองสาวลงมาดูดิกดลงมาดูดิ ดึงลงมาดูดิหนักไหม หนักมันได้ปลาเหรอทุกคนดู ทุกคนว่าควายติดตะนูแล้ว โอ้โหแทงขึ้นดีมากทุกคน แต่ว่าเองไม่ดังเลยทุกคนเป็นสายมันไอ้นู้นเกินสายมันแข็งเกิน ครับเอาเลยฟัน เจ๋งเป้ง
ถึงเพลง
จุ๊บ โอเค นี่ตากล้องสาวอยู่นะตากล้อง โอ้โหขึ้นดีนะครับกับเบ็ด เดี๋ยวตากล้อง เอามาตากล้องถือ ตากล้องถือ เดี๋ยวมันจะเอาขึ้นมาก่อน ตากล้องเรียบร้อย
เรียบร้อย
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 ตากล้องปรับไม่ทันเมื่อกี้ทุกคนไม่เป็นไร น่าจะเอียงอยู่นิดหนึ่งไม่เป็นไรแต่เราจะให้สายไปไกลดูนะว่ามันขึ้นดีไหมนะตากล้องนะ เดี๋ยวมันจะให้สายเยอะดูนะว่ามันจะมาขึ้นดีไหมตากล้องนะ โอ้ย มันเอียงเลยนะทุกคน หรือว่าลมมันไปฝั่งนั้น ตอนนี้คนดูทุกคนดู หนักหัวมาก ทุกคนดู เอียงเลยเอียงเลยเอียงขวาเลย หรือว่ามันหนักหัว เดี๋ยวมันจะเอามาแก้หน่อย ทุกคนฟังเสียงฟังเสียง เอียงขวาเลยเอียงขวาเลยตากล้องเราจะเอามาแก้เลย นี่ทุกคนดูรอกดูรอก ดูรอก ตากล้องดูว่าวตากล้อง บัวเลยตากล้อง เดี๋ยวป้าเอาลงมาแก้ก่อนลูกมันเอียงไผ่นิดนึง โอเคทุกคน เราจะแก้นิดเดียว โอ้โห ลงมาเฮ้ยลงมาหาตากล้องเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเราแก้ได้เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมตากล้อง เราแก้ได้
เอียดว่าอันนี้ลงได้เลย
ใช่ ลงได้เลยลูก
ลงได้เลย
จัดไป จิงเป้งไปเลย เอ้ยอ๋อ ธนูมันไม่ค่อยดีทุกคน
เอียดให้ว่าเมน
โอเคเดี๋ยวป้าให้น้องนี่ปันถือนะ เดี๋ยวป้าขึ้นมาไว้ก่อนนะ โอเคทุกคนมารอบนี้ เห็นว่าน่าจะโอเคแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน โอ้โห เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงลมมันไม่รู้อยู่คือ แต่ว่าบางอย่างว่าดูว่าเหมือนที่ลมจะแก่ไปนิดนึง เราจะแก้ที่ลม แต่ว่าก็ได้อยู่
ลมบางยังทำไม ยังหมดเลย
พอไหมลมมาไหม
โอมาแล้ว
อะไรเหรอ
ยังดียังดี
แต่ลมมันหมุนอยู่เนาะ พร้อม โอ๊ยโอ๊ยตากล้อง เรียบร้อยตากล้อง
เรียบร้อย มาจุกแม่
เฮ้ยตากล้องเหรอไม่รู้มันเปลือกเดี๋ยวลมมาลมตกผิดจังหวะตากล้อง เอาใหม่ทุกคน รอบนี้ มันไปไหนกัน เอ้ย มีปัญหานะทุกคนตอนนี้ มีปัญหากับลมอยู่ มึงเห็นดูแล้วว่าลมมันมั่วมากเลยทุกคนตอนเช้า แต่ว่าเราแก้สายอกสักนิดเลยดีกว่า เหมือนว่ามันจะแก่จริงๆทุกคน รอบนี้เราจะแก้ให้ แบบจริงๆนะ
ฟ้าลงวันไหน มันเจ็บด้วยฉัน บอกเธอไป
นี่วิธีการแก้สายออกนะทุกคน
มันจะเกิดกวดไฟ
โอเค รอบนี้ ของแท้แท้ว้าว
อย่าตรงแท้
มารอดูกัน
รัวที่นั่นเลย
เรารอลงมาสัก38 วันก่อนนะตากล้องตากล้องร้อนไหม โอ้โหตากล้อง ดิฟานร้อนไหม โอ้โหดิฟาน มีแต่คนร้อนอ่ะทำไมมันเงียบไม่ร้อนมันเงียบตึงยัง มารอบนี้เราจะขึ้นให้ติดลมเลยนะตากล้องนะ
ละเอียด ละเอียด
ครับ
คนไม่ร้อน
โอเคดิฟานมาหยับไม่ร่ำก่อนนะเดี๋ยวป้าจะขึ้นมาให้ดีก่อน รอบนี้ขึ้นแล้วติดลมเลยนะตากล้องนะ แล้วก็ให้ตากล้องเราลงเดี๋ยว
เมียวเมียวขับ
เดี๋ยวเงียบเราลงก่อนนะ
ไปดูใจก่อนนะ ไม่อย่าว่าออกมา
ตากล้อง เหมือนว่าไม่ค่อยโดนลมอ่ะตากล้อง เป็นยังไงวะ ลมมันไปไหนหมดแล้วอ่ะ ตากล้อง ลมไปไหนหมดแล้วตากล้อง
ไม่รู้
ไม่ปานอย่าดังครับ ไปแป๊บนึงด้วย แอ่งพลิกอ่ะ นี่คือปัญหาเราลืมหยดไอ้นู้นเมื่อกี้ ลืมหยดกาวร้อน แอ่งมันชอบพลิกนะ เพราะว่าแอ่งมันชอบกินเผ็ด รอบนี้มันเห็นว่าน่าจะไม่พลาดแล้ว เตรียมพร้อม ลมมาหรือยัง
มาแล้ว
พี่ปาน ลมมายัง
มาแล้ว
ลงมา
ลมมาแล้วเหรอ แต่ว่าลมมันหมุนอะ เรียบร้อยตากล้องขึ้นแน่รอบนี้ ขึ้นแน่ตากล้องรอบนี้ นั่นไงตากล้องบอกแล้วขึ้นแน่
เรียกต้นทุงเป็ด
โอ้โหตากล้อง ขึ้นแล้วตากล้อง ตากล้องมาถืออ้าว เอาใจตากล้องถือนะทุกคน ตากล้องเฮ้ยตากล้องโอ้ย เฮ้ยตากล้อง ตากล้องวิ่งตากล้องวิ่ง โอเคสวยตากล้อง ลมแรงเกินนะทุกคนดูตากล้องอย่าให้สายนะเพราะว่ามันน่าจะถึงต้นไม้เดี๋ยว ดูทุกคนโอ้โห โอ้โหตากล้องชูหน่อยชูกันเบ็ดขึ้นขวา ชู ตากล้องดึง ดึงดึง ดึง ดึง เรียบร้อยทุกคนนั่นแหละใส่ที่แม่ตากล้องเล่น เป็นแบบนี้ทุกทีสรุปนะครับพอติดมือตากล้องก็จะเป็นยังไงนะตากล้องติดต้นไม้ เจงเบ้งฝากกดไลค์กดแชร์แล้วมึงไงก่อนเก็บเป้าตัวนี้ก่อนพังเปียกน้ำพืชคลิปหน้ามึงจะว่าอะไรขึ้นเรื่องกับคันเบ็ดฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรกันเลยทุกคนเสียงเพลง